สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Start Your Way นะครับ และวิทย์นะครับ Start Your Way ในวันนี้อยากจะบอกเลยว่าแขกรับเชิญในวันนี้คือคนดังในพันทิปคุณนะครับเคยอ่านกระทู้นี้ไหมครับ เมื่อเราให้เด็ก สี่ ขวบทำงานหาเงินให้เดือนละ ห้าหมื่น บาท ผ่าน Youtube ใช่ครับ วันนี้เลยนะครับ แขกรับเชิญของเรานะครับ คือคุณแม่สาวสวยสุดน่ารักนะครับ ที่สามารถดำรงชีวิตรอดได้โดยไม่กินเงินเดือน และใช้ Youtube นะครับเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังแบบ step by step แล้วก็มาสอนเลยว่าถ้าคุณอยากจะเป็นยูทูบเบอร์บ้าง คุณจะต้องทำอะไรบ้างอะไรคือสิ่งที่คุณควรรู้และอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ดังนั้นในวันนี้รายการของเรายินดีต้อนรับคุณแม่เป็นอย่างยิ่งเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่นโม คุณคุณแม่อาย
สวัสดีค่ะ แม่อายค่ะ
สวสวัสดีครับคุณแม่อายอันอ่าคุณแม่อายเป็นคุณคุณแม่ของน้องนโมใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณแม่ก่อนอื่นเลยคอนเซปต์รายการเรา คุณแม่คิดว่าจริงไหมครับ ในยุคนี้ที่โลกเราเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนเป็นยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง
อืม ใช่เลย คำพูดนี้คือแบบ มันชัดเจนมานานแล้วอะค่ะ รู้สึกได้เลยว่ามันควรจะเลิกไปได้แล้วไอ้เรื่องของการที่เราคิดย้ำคิดย้ำทำว่าการเป็นลูกจ้างคือความมั่นคงในชีวิตเนี่ย มันหมดยุคไปแล้วค่ะตอนเนี้ย รู้สึกขนาดนั้นเลย
หมดยุคไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ คุณแม่เลยตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำอะครับ
เอ่อ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ ที่ตอนเลิกทำงานเนี่ย ก็ไม่ตั้งใจจะหันหลังขนาดนั้นค่ะ
ครับ
คือตกลงกับสามีว่าเราจะเลี้ยงลูกเองให้ถึงสี่ขวบเมื่อเราแต่งงานแล้วนะคะ พอลูกคนแรกครบสี่ขวบดันท้องอีก ทีนี้มันก็เริ่มนานไปละเราก็เริ่มเบื่อ
<chuckles> ครับ
ก็หันไปสมัครงานนะคะ ใช่ว่าจะไม่นะคะ ก็คือตอนแรกอยู่เชียงใหม่นะคะ เมืองใหญ่ แล้วพอเราย้ายมาอยู่เชียงรายเนี่ยมันเป็นเมืองเล็ก เราก็มีความรู้สึกว่าเมืองเล็กมันยิ่งต้องหางานง่ายสิ เพราะเรามีความสามารถ
ครับ
ไปสมัครงานปรากฏว่าไม่ได้อะค่ะ คืองงตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราก็มีความรู้ความสามารถนะ เขาก็ปฏิเสธด้วยเงื่อนไขหลายๆอย่างอะนะคะ ที่มันไม่ลงตัวเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็ตาม เราก็มีความรู้สึกแบบ ครั้งนั้นยอมรับว่าโมโหอะค่ะ กลับมาที่บ้านแล้วแบบ
ครับ
เอ๊ะ การที่ฉันแบบแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันเป็นความผิดเหรออะไรอย่างเงี้ย งั้นก็ไม่เป็นไร เริ่มจากที่บ้านก็คิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนหลายๆคนนะคะ
ครับ
ที่คิดว่า เอ้ย ทำงานที่บ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ คุณวิทย์ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดา เริ่มแบบตั้งแต่ขายของออนไลน์
อืม
ขายเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแบบที่เราพอทำได้อะค่ะ
ก็คือเจ๊งหมด
สมัยแรกๆก็คือแบบ ไม่เจ๊งนะจริงๆอะ แต่ว่ามันได้กำไรน้อยมาก
อ๋อครับ
คือเอาง่ายๆว่าช่วงแรกๆเราทำปุ๊บได้กำไรเดือนละ สามสี่พันเนี่ย แค่นั้นก็เหมือนจะดีใจแล้วนะ แบบอุ้ยดีใจอะ คือฉันได้ สามสี่พันมาซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องขอเงินสามีว่างั้น เพราะว่ารายได้หลักๆกับสามีหาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้
ครับ
สามสี่พันเนี่ยมัน เอ๊ะ มันใช่เหรอ คือศักยภาพของเราอ่ะ เรารู้สึกได้ไงว่า ไม่สิ ตอนที่เราทำงานเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะแบบช่วยให้บริษัทเจริญรุ่งเรือง หาเงินเข้าบริษัทได้
ครับ
เอ๊ะแล้วถ้าเรามาอยู่เองคนเดียวอ่ะ มันก็ต้องหาเงินได้เหมือนกัน ก็พยายามควานหาทุกสิ่งเหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเอาตรงๆคือการทำ YouTube เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องรายได้อะค่ะ
ครับ
เริ่มต้นจากที่เลี้ยงลูกเองด้วยความฝันที่ว่าอยากจะให้ลูกเนี่ย เอ่อ perfect ที่สุดในช่วงสี่ปีแรกอะนะคะ ก็เลยไปหาสื่อการสอนใน YouTube อะค่ะ ปรากฏว่าไม่มี
ไม่มี
ประเทศไทยนะคะ ของประเทศไทยไม่มีเอ๊ะทำไมมันเป็นมีของเมืองนอก
ครับ
เพลงก็มีแต่เพลงเมืองนอก ให้ดูให้ลูกฟัง ไอ้เพลงช้างเพลงเป็ดมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสัย อันนี้คือเรื่องเมื่อห้าปีที่แล้วอะย้อนให้ฟัง
ครับ
เราหาสื่อการสอนของเด็กไม่เจอ ก็เลยต้องทำเองค่ะ ก็คิดว่าเอาไม่เป็นไร เราอะพอมีความรู้เรื่องตัดต่อเล็กๆน้อยๆแบบงมๆอะค่ะ ก็เราตัดต่อเองเลย เอาภาพมาแปะๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ย สอนเป็นสื่อการสอนให้ลูก
ครับ
ไปไปมาๆค่ะคุณวิทย์ พอลงคลิปไป ลูกชาวบ้านเขาได้ประโยชน์ แห่มาดูกันเยอะแยะมากมายช็อกเลยค่ะ
อืม ครับ
อ้าว สรุปว่ากลายเป็นว่า
<chuckles>
มันไม่มีคนทำเหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็งง กลายเป็นว่า เอ้ย เราเป็นคนจุดประกายให้เขาแบบ เออ มีสื่อการสอนดูกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ พอ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า เออ ดีเนาะ พอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆ YouTube ประเทศไทยเข้ามาค่ะ
ครับ
ตอนแรกใน YouTube ที่ไม่มีในประเทศไทยเนาะ เราก็เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรายได้ค่ะ
ครับ
แต่พอ YouTube ประเทศไทยเข้ามาปุ๊บ เขาก็เริ่มแบบว่าแพร่กระจายข่าวสารกันไปเนาะว่ามันสร้างรายได้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่นึกหรอกว่ามันจะเป็นรายได้หลักอะไรเงี้ย อ๋อ สร้างรายได้ได้ก็ ก็ ก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปกดไว้เฉยๆอะค่ะ กดเชื่อมต่อสร้างรายได้อ่าแบบว่ากดไว้ตามแบบว่ากระแสแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ยังผลิตสื่อการสอนต่อไป ก็คือช่วงแรกเนี่ย
ครับ
ของช่องไอเนี่ย ถ้าเกิดไปย้อนดูคลิปร้อยคลิปแรกนะคะ ปั้นดินน้ำมันอย่างเดียวเลยค่ะ
ปั้นดินน้ำมันอย่างเดียว
คือเรา ใช่ เราตั้งใจเป็นสื่อการสอนจริงๆอ่ะ ก็สอนเด็กปั้นนะคะ ก็ปั้นดินน้ำมัน ปั้นเป็นรูปนู่นรูปนี่ ปั้นแป้งโด สอนทำแป้งโดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไปไปมาๆแต่ไอ้คำว่าแป้งโดที่ว่าเนี่ย มันเป็นล้านวิวนะคะ มันกลายเป็นเงิน
ปั้นแป้งโด เป็นล้านวิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันรู้สึกว่าไอ้ตัวที่สอนทำแป้งโดนี่จะเจ็ดล้านวิวแล้วอะค่ะ
เจ็ดล้านวิว
คลิปเดียว ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ช็อกมากว่า โอ้โห ประเทศเราต้องการสื่อการสอนขนาดนี้เชียวเหรอ งงจริงๆ ก็เลยแบบ เอ้ย แล้วมันมีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำเดือนแรกๆก็เริ่มมีเงินหลักพันแล้วอะเราก็แบบโอ้ขายเสื้อมาแทบตาย กว่าจะได้เงินพันลำบากลำบาก
ครับ
พอทำ YouTube แบบช่วงแรกๆพอมีคนดูเยอะแบบเงินหลักพันมาละสามสี่พันอะไรมันมาเอง
ครับ
ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปด้วยความขยันนะคะ เราก็ขยันผลิตออกมา มันก็เลยกลายเป็นหลักหมื่นขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื้อฮือ ถามจริงนะครับ สองคำถามก่อนเลย ตอนที่อัดคลิปสอนทำแป้งโดเนี่ย
ค่ะ
ใช้กล้องอย่างดีเลยใช่ไหมครับ คนเลยดู เจ็ดล้านวิว
โอ้โห ไอคลิปที่เจ็ดล้านวิวนะคะ ใช้มือถือเลยค่ะ แล้วมือถือนี่ไม่ใช่
มือถือ
iPhone ด้วยนะคะ ไอ คิว อย่างเงี้ยค่ะ คิดดูสิคะ
ไอคิว
สมัยโบราณโบราณ ไอ คิว เนี่ย จะจำกันได้หรือเปล่านะ
อ๋อ
<laughs> สมัยก่อน ไอ คิว หก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ดูปัจจุบันนี่ทำหาไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คือแบบว่าใช้แบบบ้านๆสุดๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขาตั้งกล้องนี่อย่าได้ถามขาตั้งมือถือก็ไม่รู้จักตอนนั้น ก็คือเราอยู่บ้านเลี้ยงลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราไม่ได้ออกไปไหนเลยอะค่ะ
ครับ
คือไม่ได้ช็อปไม่ได้อะไรเลย เราก็เอาเนี่ยค่ะ กล่องนมธรรมดาเนี่ยค่ะ มาตั้งมือถือเลย แล้วเราก็ปั้นแป้งโดไป
อืม
ที่ตัวนี้แหละค่ะ เจ็ดล้านวิว
เจ็ดล้านวิว
แล้วทุกวันนี้เนี่ย ยอดต่อเดือนของเฉพาะไอ้คลิปพวกแป้งโดนะคะ ก็ยังเป็นล้านต่อเดือน
โห
วิวไม่ตกค่ะจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแบบ ซึ่งภาพนั้นก็ยังเป็นแบบแตกๆ <laughs> การตัดต่อแย่มากเนี่ยนะคะ แต่ยอดก็ยังเป็นแบบนั้น สู้กับคลิปปัจจุบันได้สบายเลย
ด้วย ด้วยกล้องมือถือที่ราคาไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้เป็นกล้องคุณภาพสูงด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ราคาหลักพันเลยค่ะ
โอเค อันนี้คำถามแรกจบไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าผู้ฟังเนี่ยจะได้รู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ เนี่ยการเริ่มต้นของของแม่นโมเนี่ย อ่ะ แม่อาย แม่อายนะครับ ของแม่ของแม่อายเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่อายเนี่ย ก็คือเริ่มต้นทั้งที่อุปกรณ์ก็ไม่ได้ไฮเอ็นอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ
อีกเรื่องนึงครับ ตอนทำงานประจำนี่ทำงานอะไรเหรอครับ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ตอนอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็คือเคยทำงานบริษัทโฆษณาเหมือนกันนะคะ
โฆษณาอืม
เอ่อ ทำ เอ อี อะค่ะ ก็คือขายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่
ก็คือ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหน้ากล้องเลย
เอ่อ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะค่ะ ก็คือเราขายป้ายอะไรเงี้ยค่ะ เป็นประมาณว่า เอ่อ ทำ รับทำป้าย ทำบิลบอร์ด ทำอะไรอย่างเงี้ย วางแผงโฆษณาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ
คือแทบจะไม่ได้ยุ่งกับกล้องกับอะไร คือเราไม่ ไม่สันทัดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่ะ ก็แสดงว่าไม่
ถ้าจะให้พูดถึงว่า YouTube คือความชำนาญไหมเนี่ยไม่ใช่อะค่ะ
ครับ ก็คือไม่มีความรู้อะไรเลย มาแบบมวยวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห สุดยอดครับ ตอนนั้นเนี่ยที่คุณแม่เนี่ย คุณแม่โพสต์ในพันทิปอะครับ เมื่อเราให้เด็กสี่ขวบทำงานหาเงินให้เดือนละ
ค่ะ
ห้าหมื่น แต่ว่ามันเป็นกระทู้เมื่อปี
ค่ะ
เอ่อ ปีห้า ห้าแปด ก็คือปีที่แล้วเมษายน
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยแบบยัง ห้าหมื่น อยู่ไหมครับ
โอ้โห มันห้าหมื่นไม่ได้แล้ว <laughs> มันก็ต้องยิ่งเพิ่มหลายเท่าทวีคูณนะคะ เพราะว่าเราต้องบอกตรงๆว่า YouTube เนี่ย ยิ่งคนรู้จักมากขึ้น ยอดวิวมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น คุณก็จะยิ่งสร้างรายได้กับมันได้มากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยไอ้คำว่ามีคู่แข่งเยอะ
โอ้
แล้วคุณจะตายเนี่ย ไม่จริงค่ะ
อ่ะ
ยิ่งคู่แข่งเยอะ โฆษณาเขายิ่งรู้จักว่ามาลงโฆษณากับ YouTube ดีกว่า เขาทำกันเยอะ
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้ยอดเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวเรื่องการจะมีคู่แข่งมาเลยค่ะ ใครอยากทำมาเลยยินดีช่วยเหลือด้วย
โอ้โหนี่ ยินดีช่วยเหลือด้วยก็แสดงว่าไม่
ค่ะ
ไม่แบบว่าไม่กีดกันมาอยากมาทำมาร่วมสนุกกันเลย
ไม่มีห่วงวิชาค่ะ จริงๆเลย ทุกวันนี้ก็ยังตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์อะไรที่มีคนถามเข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อือหือ คุณแม่ครับ คุณแม่คือความหวังใหม่ของคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองในยุคนี้เลยนะครับ
โอ้โหยินดีที่สุดค่ะถ้าเกิดจะช่วยได้นะคะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าไลฟ์สไตล์ของคุณแม่เนี่ยคือนอกจากอัดคลิปเล่นของเล่นกับลูกแล้วก็อยู่ดูแลลูกตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคุณแม่ที่เกษียณอีกหนึ่งท่านที่แบบเราต้องอยู่ที่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเอาง่ายๆคือไม่สามารถที่จะออกไปทำงานนอกบ้านได้ด้วยด้วยกรอบของเรื่องราวในครอบครัวด้วยอะค่ะ
อืม อือหือ
มีหลายๆคนที่เขาก็เคยมาคอมเมนต์กันนะคะว่าที่บ้านก็มีปัญหาแบบนี้คือพ่อแม่ป่วยอะไรเงี้ยต้องอยู่บ้านแต่เขาไม่รู้จะทำอาชีพอะไรก็มีมาปรึกษาเหมือนกันค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอดเลยครับคุณแม่อ่าคุณแม่ครับใน Start Your Way เนี่ยคือผมก็ได้แอบโพสต์ไปใน Start Your Way ว่าเนี่ยผมรู้จักยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้นะครับแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองด้วยรายได้จาก YouTube เพียวๆมีอะไรอยากจะถามบ้างอันนี้ผมจะหยิบคำถามของแฟนๆ
ค่ะ
Start Your Way มาถามคุณแม่นะครับเรียงเป็นข้อๆไปนะครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับ มีวิธีการทำงานเจาะกลุ่มเป้าหมายอย่างไรครับและความเสมอในการทำเนี่ยเป็นยังไงครับ
เอ่อความสม่ำเสมอใช่ไหมคะ เอ่อในเรื่องของการการเจาะกลุ่มเป้าหมายก่อนแล้วกันเนาะเจาะกลุ่มเป้าหมายของไอเนี่ยคือไอเริ่มมาจากเป็นเด็กก่อนนะคะ
ก็คือ ครับ
คือทำให้ทำให้เด็กดูก็คือสอนเด็กปั้นมาก่อนแล้วตอนหลังก็เริ่มที่จะมีน้องนโมเข้ามาแล้วก็รีวิวของเล่น
ครับ
เมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นเด็กเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของเขาด้วยเข้าใจเรื่องของเวลาของเขาด้วย ก็อย่างเอาง่ายๆเวลาลงคลิปอย่างเงี้ยมันก็ต้องตีให้แตกเด็กเลิกเรียนกี่โมงเราต้องลงคลิปกี่โมงเพราะว่าการลงคลิปเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมคะเวลาเขากด
โอ้โห ครับ
subscribe แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือเราก็ต้องลงเอาเวลาเลิกเรียนที่แบบปริ่มๆเลยสามโมงครึ่งถึงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้เวลาของเขา
อ๋อ
พอ เราลงคลิปช่วงนั้นปุ๊บเนี่ย ยอดมาค่ะแต่ถ้าเราอยู่ดีๆเราไปลงกลางวี่กลางวันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เวลาของเขา
ครับ
มันก็แจ้งเตือนไปมันก็ไม่มีผลพอเย็นกลับมาเขาก็ไปดูคลิปอื่นที่มันเด้งขึ้นมา
เออ
อ่าทีนี้เราก็พลาดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจาะกลุ่มเป้าหมายอ่ะต้องเจาะให้ลึกอะค่ะถึงเรื่องของเวลาไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยถ้าคุณจะเอากลุ่มเป้าหมายผู้ใหญ่คุณก็ต้องไปเจาะอีกทีนึงว่ากลุ่มของคุณน่ะเขาชอบดูกันตอนกี่โมงแล้วก็ลงช่วงเวลานั้นประมาณนี้ค่ะ
อืม โอ๊ยคุณแม่ครับคุณแม่บอกว่าคุณแม่เนี่ยทำแบบมวยวัดแต่ว่าเมื่อกี้ที่คุณแม่พูดเนี่ยผมนึกว่าคุณแม่แบบไปเข้าเรียนแบบว่าโอ้โหอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยมีวิจัยอะไรเสร็จสรรพเลยอะครับเนี่ย
อ๋อทุกอย่างนี่ใช้ประสบการณ์หมดเลยค่ะเราก็ต้องลองผิดลองถูกมาช่วงหกเดือนแรกก็มั่วๆเอาเหมือนกันค่ะแต่พอเราเริ่มรู้เนี่ยมันมาจากคอมเมนต์นะคะเนี่ยข้อสำคัญเลยบางคนละเลยที่จะแบบตอบคอมเมนต์แฟนคลับค่ะเราต้องตอบค่ะเพื่อที่เราจะได้รู้ข้อมูลว่าเขาต้องการอะไรข้อนี้สำคัญมากเขาเป็นคนตอบโจทย์เราทุกอย่างเลยเด็กพวกนี้เป็นคนบอกเลยคุณแม่คะทำไมไม่ลงคลิปเสาร์อาทิตย์คะคุณแม่คะทำไมช่วงนี้ไม่มีอันนี้คะคุณแม่คะทำไมไม่ทำคลิปอันนี้คะ
ครับ อืม
เขาเป็นคนบอกเราหมดเลยว่าความต้องการคืออะไร
โห
ทีนี้ไม่ต้องคิดเองเลยค่ะเขาแจ้งเราอยู่แล้วแค่ใส่ใจในเรื่องของคอมเมนต์ของแฟนคลับเราเท่านั้นเองเราก็จะได้
ครับ
keyword ดีๆ keyword ทองคำมาทำคลิปแล้วล่ะค่ะ
อืมก็แสดงว่าคนดูเรียกร้องอยากจะฟังอะไรคุณแม่ก็ทำคลิปนั้นเสิร์ฟคนดูเลย
ใช่ค่ะ
โอ
แน่นอนนะมันเป็นความต้องการตรงอยู่แล้วเนาะค่ะ
้ ครับโอเคอันนี้ก็คำถามแรกนะครับผมบอกว่าท่านผู้ฟังเนี่ยก็คือได้รับคำตอบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อไปคำถามที่สองเอ่อคิดยังไงถึงได้ทำเงินจาก
ค่ะ
Youtube ครับทั้งๆที่มีคนอื่นทำกันเยอะแยะแล้วแนวของคุณแม่เนี่ยก็อาจจะเหมือนชาวบ้านด้วย คิดอย่างไรถึงทำ
อืม
Youtube อืมอันนี้เหมือนคุณแม่จะตอบไปแล้วในตอนต้นใช่ไหมครับว่าทำเป็นงานอดิเรก
อืม ใช่ค่ะก็คือตอนแรกก็ไม่ตั้งใจอะเนาะ แล้วก็แบบพอจับพลัดจับผลูปุ๊บมัน มันลงจากหลังเสือไม่ได้แล้ว เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นไต่อันดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มไปติดประมาณว่าติด top form ในเรื่องของอันดับ เขาจัดอันดับระดับประเทศอะค่ะ
ครับ
ร้อยอันดับยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีเว็บที่ทำสถิติอยู่
ครับ
แล้วเราเนี่ยไปติดอยู่ในอันดับแบบหนึ่งในห้าสิบ ก็คืออยู่อันดับประมาณสามสิบกว่าๆ ซึ่งเราอะคือมนุษย์แม่หนึ่งคนที่มีกล้องหนึ่งตัว
สามสิบกว่า ครับ
คอมหนึ่งตัวที่บ้าน แต่ไปติดอันดับอยู่ข้างๆ บี อี ซี Tero อย่างเงี้ย
โห
เรื่องเล่าเช้านี้อย่างเงี้ย อาร์ เอส เงี้ย เป็นต่ออย่างเงี้ย
ครับ
ช่องที่มันแบบโอ้โหแบบซุปเปอร์สุดๆอะค่ะ เราก็เลยแบบ เฮ้ย เรามาอยู่ตรงนี้แล้วอะเราจะ จะแบบเรื่อยๆไม่ได้แล้วอะค่ะ กลายเป็นว่าเราก็ต้องยิ่ง active เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปกลัวคำว่ามีคนทำเยอะแยะ
ครับ
คนทำเยอะแยะจริง แต่ว่าเขาไม่ได้มาอยู่ที่เดียวกับเราอะค่ะ เราต้องทำให้มันเหนือกว่าสุดกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็ต้องลุยไปด้วยกันนะคะ
อือหือคืออย่าเอาเรื่องอุปกรณ์มาอ้างอย่าเอาเรื่องความรู้มาอ้าง
ไม่มีค่ะ เรื่องพวกนี้ไม่เคยอยู่ในหัว แล้วก็เรื่องสถานที่จะบอกว่าการเริ่มต้นสถานที่ของไอเมตรคูณเมตรด้วยซ้ำค่ะ โต๊ะทำการบ้านลูกเล็กๆเท่านั้นเองที่ปั้นแป้งโด
ครับ
แล้วก็ผลิตเป็นคลิปออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะบอกว่าบ้านไม่มีพื้นที่อยู่คอนโดอยู่อะไร มันไม่ไม่ใช่ข้ออ้างสำคัญที่จะมาใช้อ้างได้แล้วอะค่ะ เรื่องนี้
อืมและที่สำคัญที่สุดก็คือคุณแม่อายเนี่ยก็อยู่เชียงรายด้วยซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนแบบเฮ้ยผมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพผมเลยทำไม่ได้ก็อ้างไม่ได้เหมือนกัน
หมดข้ออ้างทุกสิ่งค่ะ คือชีวิตอายเนี่ยอยากจะบอกว่า เอ่อ ทำให้หลายๆคนเนี่ยหมดข้ออ้างกัน เขาแชร์เรื่องราวกันหมื่นกว่าแชร์นะคะสำหรับพันทิปเนี่ย
ครับ
ก็คงเป็นเพราะข้อนี้ไอเคยตามไปดูแชร์ว่าเขาแชร์ไปแล้วเขาพูดว่าอะไร
ครับ
เขาแชร์ไปแล้วก็บอกกับ เอ่อ เพื่อนเขาบอกว่า มึงจะอ้างอะไรอีกไหม <laughs> ก็คือเขาอยากให้เพื่อนเขาดูเลยว่า
<laughs>
คือยายป้าคนนี้คือแบบ แกไม่มีอะไรเลยแกยังทำได้เลยอ่ะเนี้ย แล้วเพื่อนเขาคือมีศักยภาพมากกว่า มีอะไรเหนือกว่า ทำไมไม่ทำ ก็แค่ลงมือทำเท่านั้นเองค่ะ มันง่ายอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อืม คุณแม่ครับ อยากจะเริ่มต้นบ้างแต่ว่า <tsk> ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไอเดียอะไรจากไหนดีครับไม่รู้จะทำช่องเกี่ยวกับอะไรดีทำยังไงดีครับคุณแม่
อ่า ถ้าพูดตามหลักวิชาการนะคะ อันนี้เอาจะมีให้แยกให้สองหัวข้อ ถ้าตามหลักวิชาการคือต้องเลือกเอาความชอบส่วนตัวก่อน
ความชอบส่วนตัว
สิ่งที่ถนัด ค่ะ สิ่งที่มีความสุข ตื่นขึ้นมาทุกเช้าทำสิ่งนั้นบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันมีนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่ามนุษย์ทุกคนมีพรสวรรค์หนึ่งข้อที่พระเจ้ามอบให้อะไรไม่รู้แหละ คุณจะเก่งเรื่องอะไรไม่รู้แต่มันจะมีหนึ่งข้อ อาจจะทำกับข้าวเก่ง ถักไหมพรมเก่ง หรือว่าอาจจะปั้นดินน้ำมัน พับกระดาษ อะไรก็ไม่รู้อะแต่มันจะพิเศษกว่าคนอื่น
ครับ
ก็หยิบข้อนั้นขึ้นมาทำให้มันเป็นคลิปวิดีโอ อันนี้ก็คือตามหลักการทั่วไป แต่เอาแบบหลักการที่ง่ายๆ ที่แบบว่าใครก็ทำได้ก็คือเปิดช่องต่างประเทศสิคะที่เขาสำเร็จ แล้วก็ทำเลียนแบบเขาค่ะ แต่เป็นในรูปแบบของคนไทย
อืม
รูปแบบวิถีของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างอายเริ่มต้นตอนแรกที่อายไม่มีไอเดียในการปั้นอะไรเนี่ย อายก็ไปดูว่าช่องต่างประเทศเนี่ยเขาเอาบาร์บี้อะค่ะ มาปั้นเป็นชุดแฟชั่นต่างๆ
ครับ
อายก็คิดว่า เอ๊ะ แต่เราไปลอกเขาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ละ แต่เราเนี่ยเราก็ต้องมีไอเดียของเรา เช่น เราก็เอาชุดบาร์บี้เนี่ยมาปั้นเป็นชุดนักเรียนไทยๆ แล้วก็เอาแป้งโดมาปั้นใส่
ครับ
คลิปก็มีคนดูเป็นล้านอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเอาแป้งโดมาปั้นเป็นหางนางเงือกให้บาร์บี้ อันนี้ก็ห้าหกล้านวิว อย่างเงี้ยค่ะ
อ
คือเราอ่ะไปดูไอเดียเขาได้
ื ม
แต่เราต้องมาต่อยอดด้วยตัวเอง ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง แล้วมันจะเป็นรูปแบบของเราอะค่ะ อันนี้ง่ายที่สุดค่ะ ไปนั่งเลยค่ะวันๆ คุณไม่ต้องทำอะไร ให้เวลาตัวเองวันละหนึ่งชั่วโมง ถ้าสมมติว่ายังทำงานประจำเนาะ
ครับ
ก็เปิดดูคลิปคนที่สำเร็จอะค่ะ
อืมครับ
หนึ่งในร้อย YouTube ระดับโลกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เปิดดูเขาทำอะไรสำเร็จ อ๋อ คนนี้เขา cover เพลงเราร้องเพลงได้ไหมอ่ะ คนนี้เขาถักไหมพรมคนดูเป็นล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย คนนี้เขาพับกระดาษ
ครับ
คนนี้เขาทำกับข้าว แค่นี้ค่ะ แล้วเราไปดูว่าเราอะทำอะไรได้อย่างที่เขาทำ อ๋อ อันนี้ฉันทำได้
ครับ
ก็มาดัดแปลงทำเป็นของตัวเอง แค่นี้ก็ได้ไอเดียแล้วค่ะ
อืม ระบบการศึกษาไทยเนี่ยจะบอกว่าจงอย่าเป็นตัวของตัวเองจงเชื่อฟังผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดฟังจากที่คุณแม่อายเล่ามาเนี่ยคือคุณแม่อายบอกเลยว่าจงเป็นของจงเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่เลยกับ Youtube
ค่ะ ถ้าเกิดเป็น YouTube นะคะ เป็นไปเลยค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นคุณบี้เดอะสกา เขาเป็นตัวของตัวเองแบบหลุดโลกไปเลย
ครับ
เอ้ากลับได้ดี ถ้าเป็นสมัยโบราณคนก็ต้องไปด่าเขาแล้วว่าแบบอะไรมาทำเต้นแรงเต้นตาอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยหารู้ไหมว่าเขาโห
<chuckles>
ตอนนี้เขาได้โล่ทองไปแล้วอ่ะ คน subscribe เป็นล้านนะคะ
อื ม ครับ
นั่นก็ถึงได้บอกว่าความเป็นตัวของตัวเองในปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อนละ เป็นตัวของตัวเองในที่ที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไปเป็นในที่ที่ผิดนะ เป็นให้ถูกที่ถูกเวลารับรองว่าเกิดแน่นอนค่ะ
อืม อืมโอเคอันนี้คือคำถามที่ว่าอยากจะเริ่มต้นทำช่องเนี่ยแล้วไม่มีไอเดียเป็นอ่าได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะ
ค่ะ
คำตอบไอ้คำถามต่อไปนะครับทำช่องมานานแล้วทำมาหลายเดือนแล้วไม่มีคนดูเลยครับคุณแม่ทำยังไงดีครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าอินดี้ไปนี่ก็ไม่ได้นะคะ นี่เอาตรงๆ ช่วงแรกๆทุกช่องเลยค่ะ อย่าเพิ่งอินดี้ อย่าเพิ่งแบบ ฉันเป็นตัวของตัวเองเต็มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ให้เอาตามกระแส บ้างอะไรบ้าง เพื่อดึงผู้คนเข้ามา subscribe เพื่อดึงกระแสให้มาที่ห้องเราอะค่ะ ก็คือ
อ๋อ
คำฮิตอะไรเขาฮิตก็ทำกับเขาเถอะ แต่ทำในรูปแบบของเรา ก็คือไม่ต้องไปลอกเขาจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คำไหนที่มันใช่มันโป๊ะมันเชะเนี่ยก็เอาค่ะ อย่างคุณทำอาหารเนี่ย ก็บอกว่าทำอาหารไทยเก่ง คุณก็แบบฉันก็จะทำแต่อาหารไทยอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยแหมไม่มีแบบแหวกแนวเลย มันก็ไม่ได้กระแสใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพลิกแพลงนิดนึง
ครับ
ช่วงนี้บิงซูกำลังดัง อ่ะ ก็ทำบิงซูสิ เขาค้นหาคำว่าบิงซูเขาก็เจอเรา เอาอย่างนี้มันก็มีคนเข้ามาดูเราสิ และทีนี้พอเราเริ่มดังเริ่มมีคนติดตามแล้ว ที่จะต่อยอดอินดี้อะไรเต็มที่ค่ะ ค่อยว่ากัน ช่วงแรกแนะนำเลยว่าเกาะกระแสให้หนักค่ะ
อ๋อ
เกาะเลยค่ะ
อืม
คลิปไหนดังคลิปอะไรที่เขาทำแล้วฮิตแล้วโดนเนี่ยค่ะ เอาเลยค่ะ จัดไปค่ะ ต้องอย่างนั้นค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าทำให้คนอื่นรู้จักเราให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะ
อื้อฮือสุดยอดเลยครับคุณแม่คุณแม่ครับผมถามคุณแม่แล้วคุณแม่ตอบกลับมาเร็วมากจนผมหมดคำถามหมดสต็อกแล้วครับคุณแม่ผมควรถามอะไรต่อไปดีครับคุณแม่
<laughs> ก็เอาเป็นว่าไอก็จะบอกเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิครวมๆกันแล้วกันนะคะ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยครับ
ว่าความสำเร็จของไอเนี่ยเกิดจากอะไรอะค่ะ
ครับ
ก็คือข้อแรกก็คือโอเคแหละเรามีความตั้งใจที่จะทำข้อที่สองเนี่ยความสำคัญในเรื่องของการทำ YouTube แล้วคนบอกว่ามักไม่สำเร็จเนี่ยไอจะบอกว่าคุณใช้เวลากับมันนานแค่ไหนอะค่ะไอย้ำเลยนะคะ ทุกคนที่มาถามไอจะบอกว่าทำได้กี่เดือนกี่วันละและทำได้กี่คลิปแล้วจะถามอย่างนี้ก่อนมันเป็นเพราะว่าไอขอเวลาหกเดือนนะคะสำหรับทุกคนจริงๆอะสามถึงหกเนาะบางคนก็เร็วนะสามได้สามถึงหกเดือนก็คือให้คุณคิดว่าตอนเนี้ยคุณกำลังจะไปฝึกงานบริษัท
หกเดือนครับ
Google เนี่ยนะจบใหม่มาละหรือว่าฉันอยากจะไปฝึกงานบริษัทเนี้ยการเป็นเด็กฝึกงานต้องทำตัวยังไงให้เลียนแบบสวมหัวใจของเด็กฝึกงานเข้าไปเลย
ครับ
นั่นก็คือโอเคตื่นเช้าคุณต้องไปตอกบัตรก่อนเลยถูกไหมคะคุณจะต้องทำงานหนักโดยที่เด็กฝึกงานบางทีไม่ได้เงิน
ครับ
คุณก็ต้องทนเพราะคุณอยากบรรจุอ่ะคุณอยากเป็นเด็ก Google อ่ะโอเคคุณก็ต้องทำอ่ะแล้วก็ขยันผิดปกติมนุษย์มนาถูกไหมคะเด็กฝึกงานนี่มันจะต้องแบบโอ้โหหัวฟูใครใช้ไปทำอะไรก็ทำใช่ไหมคะ
ครับ
อาอยากให้คุณน่ะยูทูบเบอร์ช่วงแรกๆหกเดือนแรกใช้ชีวิตให้เหมือนเด็กฝึกงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นก็คือคุณต้องบ้าคลั่งในการทำงานทำอย่างขยันขันแข็งทุกวัน
ทุกวัน
ถี่ๆทุกวันสม่ำเสมอนะคะ
ครับ
และไม่ได้เงินก็อย่าบ่นก็เป็นแค่เด็กฝึกงานจะบ่นทำไมทุกคนจะชอบพูดว่าสามเดือนทำไมได้แค่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในภาวะฝึกงานไง
ครับ
มันต้องพ้นโปรไปก่อนค่ะมันถึงจะได้เริ่มเริ่มรับเงินเดือนมันก็เหมือนไอที่เคยลงไว้ว่าหกเดือนแล้วถึงจะเริ่มแบบรับจับเงินหมื่น
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกคนที่ไปไม่ถึงฝันนั่นคือเขาทำได้สักสามสี่เดือนแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาก็หยุดเลย
อืม
จริงๆแล้วปลายอุโมงค์มันเหลืออีกนิดเดียวแต่คุณแค่หันหลังกลับแค่นั้นเองเดินไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตัวให้เหมือนเด็กฝึกงานเขาไว้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำ
ครับ
ทำเยอะแล้วนะ ลองมาเทียบกับอายอ่ะ อายจะเล่าชีวิตประจำวันให้ฟังว่า อายอ่ะยังคงดูแลลูก ยังคงทำงานหนักนะคะ
ครับ
ยังคงเอ่อเลี้ยงลูกไปส่งลูกทำกับข้าวดูแลสามีอะไรปกติ แต่ก็ต้องนั่งผลิตคลิปตัดต่อเอง แล้วก็ทำทุกอย่างซื้อของเล่นเอง ที่จะคิด create ว่าจะมารีวิวอะไร แล้วบางทีรับงานอีเวนต์ก็ต้องไปกรุงเทพเดินทางไป ต้องนั่งเครื่องไปนั่งเครื่องกลับมามาตัดต่อคลิปอีกเลี้ยงลูกอีกหาข้าวปลาอีกทำวนซ้ำอย่างเงี้ยวันหนึ่งเป็นแบบแปดถึงสิบชั่วโมง
อืม โอ้โห
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะ คือภารกิจของเราทุกคนต้องมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณแบบมานั่งตัดคลิปแบบชิวๆอาทิตย์ละคลิปสองคลิปทำไมไม่โตล่ะครับไม่อาย
ครับ
ก็ตอบได้เลยว่าก็คุณทำน้อยกว่าฉันไง
อืม
ก็ทำให้เท่ากันสิคะ คุณก็จะได้เท่ากับที่ฉันได้ มันก็เป็นหลักการง่ายๆค่ะ
อ๋อ แสดงว่าคุณแม่อายเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ถึงแม้จะเป็นนายตัวเองแต่ว่าชั่วโมงการทำงานที่อุทิศให้กับ Youtube เนี่ยก็คือเทียบเท่ากับพนักงานประจำเลย
ใช่ค่ะ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเราต้องสุขกับมันนะคะ
ครับ
เราอยู่กับมันแปดชั่วโมงแต่อยู่ด้วยความสุขอะอยู่ดีๆถ่ายคลิปกับลูกก็หัวเราะเล่นกัน เอาสุขไหมอะใช่ไหมคะมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
<chuckles> ครับ
หรือสมมุติว่าไปรับงานอีเวนต์ต่างจังหวัด พาลูกไปดู Disney on Ice สุขไหมอะคะ แต่นั่นคืองานนะ อ่า การที่ได้ตั๋วฟรีไปดู Disney on Ice เนี่ย บินไปดูกันทั้งครอบครัว นั่นคือไปทำงานนะแต่คนฟัง
ครับ
โอ้งานของเธอทำไมมีความสุขจัง
อืม
เราก็เปลี่ยนงานให้มันเป็นความสุขแบบนี้เนี่ย ในแปดชั่วโมงมันเลยแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะค่ะ แต่ถ้าคุณทำด้วยความแบบถูกบังคับอะไรเงี้ย
เอ๊ะ
มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมค่ะ
นี่ผมผมเดาได้เลยนะครับเนี่ยว่าตอนนี้คุณแม่อายเนี่ยคือทำงานด้วยความสุขจริงๆส่วนตอนทำงานประจำนี่ต้องตรงข้ามกันแน่เลยหรือเปล่าครับ
ตรงข้ามมากก็ตรงข้ามมาก
ตรงข้าม
ก็คือก็ทำตามหัวข้ออะ
ครับ
กำหนดอะไรมาเราก็ต้องเดินไปตามนั้น ขีดไปทางซ้ายฉันก็ต้องขีด เอียงหน่อยก็โดนแบบตบกับตบหลบกับกลับเข้ามากลับเข้ามาได้ละอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีอิสระทางความคิดอะไรเลยอะค่ะ
อืม ครับ
คือตอนเนี้ยพอมาทำเป็นนายตัวเองเนี่ย โอ้โห อยากจะคิดทำอะไรสุดโต่งก็ได้ วันดีคืนดีลุกขึ้นมานั่งแต่งหน้าเป็นแก้วหน้าม้าทำคลิปออกมา ก็มีคนดูเป็นห้าหกแสน
<chuckles>
อ่ะงงไหม
ครับ
ใช่ไหมคะ อยากทำอะไรก็ทำสิ แค่เรารู้ว่าเราทำแล้วมีความสุขและกลุ่มเป้าหมายเราชอบ ก็โอเคแล้วอะค่ะ ดีกว่างานประจำเยอะค่ะ
อืม ครับคุณแม่อายครับผมรู้สึกดีใจจริงๆนะครับเนี่ยที่คุณแม่อายเนี่ยคือให้โอกาส Start Your Way ได้สัมภาษณ์ผมรู้สึกเลยว่าคลิปนี้จะสามารถทำให้คนที่เป็นอ่าอยากจะเป็นนายตัวเองเขาเกิดแรงฮึดและก็สู้เพื่อความฝันแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเขาได้หลักฐานยืนยันอีกหนึ่งชิ้นแล้วว่าการเป็นนายตัวเองไม่มีฟลุกแต่เกิดจากการทุ่มเททำงานอย่างหนัก
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
อือหือคุณแม่อายครับอันนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยคือผมขอร้องแล้วก็เหมือนกับว่าขอถามคำถามที่ให้ประโยชน์กับผู้ชมบ้างแล้วอันนี้ขอคำอวยพรนะครับว่าแม่คุณแม่อายอวยพรให้ช่อง
ค่ะ
Start Your Way ดังๆหน่อยสิครับ
โอ้โห ช่องนี้นะคะ ขอวิเคราะห์ก่อนเลย ช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความรู้อะค่ะ
ครับ
มันเป็นช่องที่ไอจะพูดคำว่า เอ่อ เอ่อ ทางการทำงานกับ YouTube เนี่ยมันเป็น passive income อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ไอพูดกับสามีตลอดว่าวันพรุ่งนี้ถ้าฉันป่วยอะ แต่เชื่อไหมว่าคลิปที่มีอยู่ หกร้อย กว่าคลิปอะ มันยังทำงาน คนก็ยังดูอยู่ เพราะฉะนั้นเงินจะเข้าบัญชีลูกทุกเดือน
ครับ
ไม่ว่าฉันจะนอนแบบอยู่โรงพยาบาลมันก็ยังเข้า มันก็เหมือนกับที่คุณวิทย์มีช่องอยู่ และช่องนั้นเป็นช่องให้ความรู้ แล้วก็ให้ปัญญากับผู้คน มันจะอยู่ตลอดไปค่ะ มันจะคงอยู่ และมันจะถูกดูซ้ำวน ซ้ำวน ซ้ำวน เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่คุณวิทย์ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย ช่องเนี้ย รับรองว่ามันจะเป็นช่องที่แบบ อื้อหือ ร้อยล้านนี่เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆที่จะต้องได้พบอะค่ะ
อื้อหือ
มั่นใจมากค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่อายมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณแม่อาย อยากจะให้คุณแม่อายครับช่วยกระตุ้นคนที่แบบฉันอยากมีรายได้จาก YouTube แต่ยังไม่กล้ายังกล้ากลัวจะเริ่มต้นสักทีรบกวนนะครับ จุดไฟให้เขาหน่อยครับ
อืม ก็อยากจะบอกเลยว่า ตอนนี้ทุกคนมีมือถือละ ข้อแรกนะคะ อีกข้อหนึ่งบางคนอาจจะมีความรู้ความสามารถด้วยซ้ำ เก่งกว่าอายด้วยซ้ำ บางคนอาจจะเป็นผู้ชายแข็งแรงกว่าอายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดง่ายๆว่า มนุษย์แม่คนนี้เนี่ยมีข้อด้อยข้อบกพร่องมากมาย ตัวคุณเองอ่ะมีข้อเด่นที่แตกต่างจากอายเยอะแยะมากมาย มีกล้องแล้วด้วย ตัดต่อคอมก็เป็น มีคอมพิวเตอร์ดีๆ บางคนเนี่ยอาจจะเก่งกว่าอายในหลายๆเรื่อง แต่ใช้ข้ออ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆมาตัดขาตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองสำเร็จ ความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ แค่ลงมือทำเถอะ แล้วมองผู้หญิงคนนี้ว่ายายป้าคนนี้สำเร็จได้ ตอนนี้ยอดของช่องเนี้ย สองร้อยล้านวิว
ครับ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ป้าแก่ๆคนหนึ่งยังทำได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน เพราะคุณพร้อมกว่าเขาเยอะค่ะ
อือหือคุณแม่อายครับ อยากติดตามผลงานคุณแม่อายอยากถามคุณแม่อายหลายเรื่องเลยติดต่อได้ที่ไหนล่ะครับ
อ๋อ ข้อของไอนี่ก็จะมีเพจของน้องนโมอยู่นะคะก็คือถ้าเกิดใน
ครับ
channel YouTube ก็จะชื่อ Kids Play เลยนะคะถ้าเพจใน
ครับ
Facebook ก็จะมีชื่อว่าน้องนโม Kids Play นะคะ ก็คือตอนนี้พิมพ์คำว่าน้องนโมนี่ก็อันดับหนึ่ง Google อยู่แล้ว เรามั่นใจมาก
อื
<laughs> อ่า ยังไงก็เจอแม่อายเป็นอันดับต้นอยู่แล้วค่ะ
ม
พิมพ์ได้เลยค่ะ น้องนโม หรือจะพิมพ์คำว่าแม่อายก็เจอเหมือนกันค่ะ
โอเคครับสำหรับใครที่
ง่ายมากๆค่ะ
สำหรับใครที่ไม่พิมพ์นะครับ ก็จะอยู่ในคำอธิบายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็วันนี้นะครับ
ค่ะ
คุณแม่อาย น้องนโม แล้วก็วิทย์นะครับ ดับเบิลยู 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 สตาร์ทยูเวย์ ดอท คอม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ กล้าที่จะเป็นนายตัวเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นนายตัวเองสำเร็จ คุณจะเข้าใจวลีนี้เลยนะครับ ว่าทำไมเนี่ยโลกใบนี้มันถึงได้เป็นโลกของคนยุคใหม่ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่านายตัวเองนะครับ วันนี้ขอบพระคุณแม่อายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะคุณวิทย์ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอให้ท่านผู้ชมสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ